สิเฮ็ดไว้ใหม่อยู่ นี่จ้า หอยค่ะพี่น้องค่ะ สบายดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเที่ยง วันนี้เราจะกินส้มตำกับหอยนา น้องตี้เพิ่นนึ่งหอย เพิ่นนึ่งเอา เพิ่นบ่ได้อบ ก็เลยเอาเกลือมาโรยให้มันนัวว่าซั่น แล้วก็จะตำส้มตำกินเที่ยงนะคะ ได้หลายคนพี่น้อง แซ่บๆ อันนี้หอยนาหามาใหม่ๆ ยั่วๆ ค่ะ นี่ค่ะ ฝีมือกุ๊กกำลังสิตำ
โอ้ย มะนาวบ่มี
เดี๋ยวมะขามเปียกก็ดิ
มะขามเปียก
มักเล่นกระสมไปเองนะ
มันก็เป็นหมากเลย
กินตำบักหุ่งตอนเที่ยงค่ะ ยั่วๆ บักหุ่งนะ คันเฮาหดจุลินทรีย์นะ มันสิ เนื้อมันก็สิกรอบสิแซ่บ เนื้อกรอบ
ขามเปียกเอาลงไปตอนเลย
กำลังตำส้มตำนะคะ ก็สิตำส้มตำก็ได้หอยนามาแหละค่ะ สิตำกันกับหอยนาจ้ะพี่น้องจ้ะ ส้มตำหอยนาโรยข้างๆ ยั่วๆ แซ่บ
ใส่หลายแซ่บหลาย ต้องตองเนาะพี่นะ เทลงไปเลย
แซ่บแท้แน่นอน
โอ้ย ลืมปลาแดก
ตำหุ่งลืมปลาแดก ตี้กำลังตำส้มตำไปกินเที่ยงกันอยู่จ้ะพี่น้อง
ปลาแดกก็เป็นตอนเลยพี่น้อง
ตำ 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 ตำ
มีหยังมากมาย
จ้ะ
กินหน่อไม้หลายมื้อเลยเนาะ กินมะฮุ่งแบบนี้
กินหน่อไม้แล้วก็เปลี่ยนมากินตำบักหุ่ง <laughs> กินแต่แนวบำรุงแท้ๆ คนเฮือนนี่ ดีเนาะ กินแนวบ่ได้ซื้อจังประหยัด ยังพอกินได้ก็กินนะ ช่วงนี้ของมันแพง ซื้อสู่คาบก็บ่ไหวนะคะ เงิน 1,000 ย่างเข้าตลาดได้กับข้าวคาบเดียวนะคะ ซุมื้อนี้ เรื่องของแพง เงิน 1,000 ได้ของบ่กี่อย่าง เพราะฉะนั้นต้องประหยัด มีอะไรที่กินพอกินได้จากธรรมชาติ ถ้าหาบ่ได้เราก็ต้องกินนะคะ
ซิม
มีปลาก็กินปลา
จาง
เค็ม จางว่ะ
จางบ่
ชิมดูนะ จางเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำ งานซุปยังไม่ได้ ส้มตำกับซุปเห็ดขาว
เห็ดขอนขาว
มาเสร็จแล้วไปกินนำกันนะจ้า พี่น้องจ้า ยั่วๆ ปะปะ ไผโทรมาเนาะ คือว่าโอ้นำเขาม่วนแท้
ใส่เอาบ่วงมาจิ้มเอาละ
ไปหาเดี๋ยวมาจิ้ม เราไม่จิ้มแขวบ่มีภาษา
ไม่ นั่นน่ะนะแต่
เราไม่เอา
ไม้ค้างมาอื้อ นั่น
มา มา มากินส้มตำค่ะ
มาจ้าพี่น้อง ข้าวเที่ยงได้นี่นะ
ตาคือเป็นอ่างปะนะ ตาไปเล่นใส่
เรากินข้าวเราก็ไปแล้วผู้นั้นนะ เอาไปสอนน้ำไผ่
กินข้าวไปแล้วนี่นะ ไม่ยาก
ไม่ตีเอาน้ำมาเอาหางหาวอันสองอัน
เอาไม้นะ เราไม้นะมา
คนบักหลาย
เรายักริ้วไม้ธรรมชาตินี่
เออ ฮักกะโลดติ
บวบนี่นะ นี่ เอา นี่ไม้จิ้มปันไดนี่
นั่นแล้ว
จีบได้เบิดแล้วเนาะ
เออ จีบได้เบิด
เนี่ยมันเอาอยู่แต่เทิงคนแต่กก
ผมเป็นขนุน
กินส้มตำ ส้มตำเด้อจ้า ยั่วๆ นะคะ ยอดขวบเป็นขนุนอีก
เดี๋ยวไปเอา
ซอสได้หลายนี่มันขนุนต้องสั่นนะ
มาเตี้ย
มันขนุนน้อยมันแซ่บแล้วมันมัน
แซ่บก็คือนะ
ของอาแต่ก็บ่มีเมื่อคืนหมากม่วง แล้วหมากม่วง 10 กว่าหมาก บางของเจ้าผัดจนปานดินอยู่
มันเป็นสุก
ก็บอกจับ กูเราไม่ได้อยู่ในนอนคืน
หรือว่าลูกเก็บบ่โซ ลูกเก็บบ่หมากม่วงกลางคืนนะ
ใครจะได้เก็บ
ไปของยายว่าปานดินอยู่ ว่าของเพิ่นไป
ตื่นมาจากเก็บยังกินบ่ไหว
ไปหาเก็บของอาแต่พอได้ 10 กว่าหมากนี่แหละ มาเลยล่ะ
มะเขือขน
เบิด มันหล่นเบิดแล้ว
ตำแล้ว
มะเขือขนมีปะ
มันหล่นเบิดแล้ว
บ่มี มันหล่นเบิดแล้ว มันสุกบ่มี
มันสุก มันสุกกว่าเดียว
มะเขือขนไปใส่ยังว่าใส่ตำบักหุ่งบ่ มีแต่มะแข้งบ่อึดว่าสิ แข้งน่ะเต็มเฮือนบ่อึด
เราจะไปใส่ตำหุ่ง
เก็บไหม กูหนึ่งกินแม่ถุง
โอ้ย แขวนแตงน่ะเก็บเข้ามา ความว่าดก ดกแท้ดกว่า
หนึ่งคืนนี่เนี่ย
บอกมันกินบ่เลยหนังแข้งอะ
อยู่ตู้ผม
กูบอกมากินนะ กูขอแซ่บเลยหนังแข้ง
ไปไม่ลาไปเอา ในตู้เย็นนะ
มันแข้งมายายอยู่
กูก็กินคือกันนะ กูลืม
มากินข้าวสวยอยู่เหมือนกันมากเลยข่อย
เนี่ย
แนวแซ่บเทลงไปเลยค่ะ
ข่อยนอนห้องบ่หลับคืนนะ วันที่หลับบ่หมอก็ตั้ง
หลังคาแล้วคือสิม่วงสิตกสิเบิดคืนเนาะ
เบิดคืนหน่อย
คือสิปังปิ้งปังปิ้งปังปิ้ง
ให้ค่อยมา ค่อยเอาลูกมานึ่งข้าวผัด เสียงมะม่วงยายลงไปเก็บเอาก่อนนะ เอามากินในนมนะลูก
ไปส่งกัน
แม่ยังสูหอยคือมีที่ดิน
กินน้ำแน่ กินแน่
เก็บไว้
กินแน่
สามหน่วย
ตุ๊กตาหน่อยกินแน่ แม่ไปไส บ่
ประเทศกันลูก
ผสม
แม่ไปไส ไปกรุงเทพฯเลยแม่นะ
ไปจะหึงไหน
เออ
เขากินว่า ผักคำจะช่วยเพิ่นก็ยังถามไปบอกว่า
กิน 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 กิน
มา หิมา
กิน กิน
ก็แล้วลูกมอดไว้
ตำบักหุ่งเด้อ
มันขนมกระบอก
แซ่บหมูกระปูนั่นแหละพี่
อีนางมันไปส่งเจ้ามางัวเข้ามาเนาะ ติ้งติ้ง
หาก็กินข้าวให้สู
ขนาด
ผักเต็มโต๊ะ
แรงง่วงนั่นกระดิ่งง่วง
คนไทยกับพายประจา
กินอยู่กินหนึ่งมาแค่
ตายไปแล้วนะ ก็ต้องกิน
สะออนแต่แต่งจินูนน้อยแล้วข้อยอยากกินแต่ดนนะ หลายเบิดตัวไปเยี่ยมมันคืนนี่นะ
นั่น
เยี่ยมไปใส่
ถุงก็ได้แล้ว
หน้าหมุย ต้นเดียวนั่นต้นน้อยนะ
เออ มันอยากมีอย่างคนมาเป็นยังเลยซื้อ
จ่อยบ่ได้เอาแมงขนุน
แมงขามบ่ บ่เขียว ต้นขามบ่
ขาม
เออ ตีเราไม่ใช่
คอนพาดสิแตกอื่นๆ
อยู่หน้าเฮากับขามอ่อนดะ
ว่าแถวเลย
แล้วขนมแบบ
หน้าเฮาเป็นยังไงก่อนกับลายได้ พาดนะคู่โคบ
มาไม่รัก
เวลากินส้มตำ
โตแล้ว
มาลุยกินส้มตำปะ
กินมา
นั่งๆ กินโลด ส้มตำยามเที่ยง แซ่บนะคะ
แถมมันกระปูแล้ว กูกินลูกมัน
มันบ่กระปูยามนี้
ตัวมันตัว
มันหากระปล่อยลูกมันออก มันฝนตกมันเลาะปล่อยลูก โอ้ย มื้อฝนตกสุข่อยไปเยื้องกันจนเคิ่งทางมากันไปเยื้องแล้วกัน มานึ่งกินจังซี่แหละ เฮ็ดน้ำจิ้มส้มกิน
บักต้ามันเห็นพ่อมันมา
เรื่องก็เด้อมันเหรอ
มันมีแห้งแบบนี้เนาะ
เฮาก็ เฮาพักโรงเรียนเฮาก็มาอยู่คือเก่าหั้นแหล้ว ของพ่อเฮาพาเวียก
เออ
มันก็ว่านั่นแหละ
เออ
เฮาก็มาคือเก่าหั้นแหล้วมันว่า พ่อเฮาไปเวียก
ลูกได้ยังมาหันเนาะ
ลูกมันเป็นสองพอดีนะ
เอาไปคือกระเต่าหมอง
กระปุกผสม
บ่าวของตาคือเอาบักม่วงมาอีก
เอาหมอนมาใช้
แล้วก็ตามันฮะ
ข้าวเปล่า
หมอน
เยอะยังไม่ได้เสื้อผ้าลูกมันแหละ
อันนั้นนะ ไปว่าจะคือกับม่วงคือผิวคือเนาะ
แซ่บปะค่ะ มีแต่แนวกินจะอยู่นะคะ มีแต่แนวกินธรรมชาตินะ กินในซุปเห็ดนะ
เห็ดปลาจ้างเดียว
ต้มเผ็ดเลย
แล้วมันบูดหรือเปล่าเกียว
บูดมาซะกินบักหลาย
ถ้าคือว่าคนใส่ผักติ้วหลาย
นั่นแหละปกติแล้ว
เขาใส่กบใส่เกลือเลยตัว สุก
มันปกติแล้ว
พ่อใหญ่ได้เห็ดซุปเห็ดแซ่บ
พ่อไม่ต้องไปขนมขนมน้อย
ไปหนึ่งเห็ดใส่ผักติ้ว
นี่แหละนี่ห้องว่า
เราไปเอาอยู่นาเดี๋ยว
ยังเล่าเราบอก
มีอยู่นา
นี่ อันนี้เป็นเยื่อมัน สองหน่วยสามหน่วยรถปูปู มันกำลังสุก มะม่วง มะม่วงดก
ทั้งซีเนี่ยเขาเก็บคืน
นอนอยู่แต่สิสะดือสะเดิดตื่น
เก็บบ่แต่
บ้าไม่มาเก็บ
คือบ่มี
กลางคืนสิลุกมาเก็บ
บ่ มันได้สุกมั้ง ต้นอยู่สุกก่อน
มันได้เก็บของเช้าเนี่ย
มะม่วง 10 กว่าหมากเขาเก็บของเจ้านะ นี่ทำเนี่ยหลาย
เออ มาก็เลย
ยังบ่สุกเขาไม่ได้
มันลงทางสีพุ่น
ทั้งทางขยะนี่หลาย
ข้างทางห้องน้ำ
ไปทางหลังไปทางเล้าไปได้มะม่วงสามหมาก
จะบ่สะเดิดตื่นสังกะสียามคืนอาทิตย์ละไป
เออ กระตื่น
ข่อยนอนบ่ก็ อันนั้นกูบ่ได้นอนเมื่อคืน
เสียงตับตับ
ตกต่ำต่ำจะไม่ได้นอน
มะกงบดมะม่วง ม่วงหน่วยใหญ่
อ้าว ของอาเตคือบ่มีมะม่วงข่อยว่า
มันหล่นทั้งสีพุ่น
ของยายข่อยว่า แนวมันก็มะม่วง เต็มทั้งสีใหญ่
พี่น้องจ้า สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะคะ กินข้าวก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย มาแม่อีเลยได้กินข้าว กินส้มหุง
มาเลยแม่